สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยทุกคน ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ใช่แล้วนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เจอกันที่บริเวณทางด้านหลังของวัดมหาธาตุนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะนะคะ เนื่องจากว่า พอเป็นวันหยุดปั๊บเนี่ยนะคะ ไม่มีทางเลยที่ กี้จะพาเดินเข้าไปในโบราณสถานทุกที่นะคะ เนื่องจากว่าคนเยอะ และกี้ก็ขี้เกียจไปแย่งถ่ายรูปกับคนอื่นเขาด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาเดินดูข้างหลังก็ดีเหมือนกันนะคะ ข้างหลังวิวสวยดี อย่างที่เคยบอกไปค่ะทุกคนว่าทางด้านหลังจุดเนี้ยนะคะ เวลามีงานแสงสีเสียงที่ Ayutthaya จัด หรือว่ามีงานต่างๆที่ทางจังหวัดเขาจัดทีไรเนี่ย ช่วงหลังๆเขาจะมาใช้ background ที่วัดมหาธาตุแห่งนี้ เห็นไหมคะ สวยงามอร่ามจิต ปีนี้น้ำเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน Ayutthaya เตรียมรับน้ำผู้ว่าประกาศให้เรายกธงเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็กั้นน้ำนะคะ ตอนนี้ชาวบ้านบางบงบางบานจังหวัด เอ่อ อำเภอที่เคยท่วมน้ำอยู่ตลอดนะคะ ทุกคนก็เตรียมกั้นน้ำได้เลยนะคะ <laughs> ส่วนบ้านกี้กั้นตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> ยังไม่ได้เอาลงนะคะ คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกค่ะว่าบางทียกขึ้นยกลงก็ไม่ไหวนะ บางทีโต๊ะตู้หรืออะไรต่างๆนานาที่มันหนักเนี่ย ถ้ายกขึ้นไปไว้บนเรือนที่มันสูงแล้วเนี่ย เราก็ไม่ยกลงมาแล้วเพราะเราเริ่มรู้ระดับน้ำแล้วนะคะ ว่ามันจะประมาณไหน หลายคนคงนึกในใจว่า เอ๊ะ ทำไมกี้ถึงไม่พาไปบริเวณจุดที่มันเป็นจุดที่ ตลิ่งน้ำอะไรเงี้ย กี้ไม่ไปแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไปดู เรื่องราวของไอ้น้ำท่วมน้ำหลากอะไรกันมาเนี่ย ปีที่แล้วไปมาซะทั่วเกาะหมดละ ไปย้อนดูได้นะคะ กี้จะไม่ทำซ้ำแล้วนะคะ ไม่ทำซ้ำแล้ว เพราะว่าถ้าทำซ้ำก็วนเวียนเวียนวนอยู่เนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าพามาเที่ยวๆเล่นๆอย่างเงี้ยนะคะ สิบที สิบนาที ยี่สิบนาทีนะคะ พามาถ่ายคลิป นะคะ ต่างๆนานาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยได้นะคะ เพราะว่า ถือว่ากี้ได้พักผ่อนไปกับทุกคนด้วยนะคะ มีเรื่องอะไรจะอัปเดตไหมคะทุกคน ที่เราต้องคุยกัน ข่าวข่าวอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่กี้ก็ไม่ค่อยชอบคุยเรื่องข่าวอะไรต่างๆเลยนะ เบื่อ นะคะ คือบางทีเราอยาก เราอยากจะหนีจากความวุ่นวายนะคะ ของโลกใบนี้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้กี้มาทำเรื่องราวของ แหล่งโบราณสถานต่างๆ วัดวาอาราม ศิลปะต่างๆ นู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าหนึ่งต้องการความสบายใจ อยู่มาจนอายุปูนนี้แล้วค่ะทุกคนนะคะ คือบางทีก็ไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวอะไรต่างๆนานาที่มันทำให้เราไม่สบายใจนะคะ เดี๋ยวกี้ขึ้นไปบนนี้ทุกคนคะนั่นคือวัดหลังคาขาว เห็นไหมคะ วันนี้เราไม่ไปไหนไกลนะ เพราะว่าเรามีเวลาแค่ชั่วโมงครึ่งเองนะคะ ชั่วโมงครึ่งเองนะคะ เข้ามาซื้อของนะคะ ก็เลยแวะวัดมหาธาตุก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปในเจ้าพรมแล้วก็จะกลับเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ เก็บตกแล้วนะคะ จริงๆแล้วตั้งใจว่าจะพาไปเดินตลาดนัดราชภัฏตั้งแต่เมื่อตอนกลางวันนะคะ ทีนี้มัวทำนู่นทำนี่วุ่นวายไปหมดเพิ่งจะได้ออกมาเมื่อตอนเย็นนี่เองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเป็นสะพานที่พักหลังๆก็เริ่มมีคนเข้ามาถ่ายรูปกันบ่อยๆแล้วนะคะทุกคน สวยเนาะ คือบางครั้งการถ่ายวิดีโอเนี่ยอย่างที่บอกค่ะมันจะได้วิวแบบ ได้วิวไปอีกแบบหนึ่งค่ะว่าภาพมันก็จะชัดด้วยนะคะ บางทีไลฟ์เนี่ยปัญหาคือ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีแต่เราเราจะได้คุยกัน เนี่ยกี้ไม่ชอบเลยข้างหลังมีไอ้นี่อยู่อ่ะเดี๋ยวบังก่อน บังก็ไม่เห็นคูน้ำอีกอ่ะ เออ นู่นวัดราชบูรณะค่ะทุกคน คือ กี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปที่อื่นแล้วเนี่ย เราจะไปถ่ายรูปแบบนี้ได้ชิวๆอย่างนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าสถานที่ใหม่ๆอ่ะถ้าไปครั้งแรกเนี่ย ก่อนอื่นเลยกี้คงจะต้องแบบ ตื่นเต้นกับมันก่อนนะคะแล้วใช้เวลาตื่นเต้นอยู่กับมันสักพักหนึ่ง นะคะ แล้วก็ นั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะ เราจะอยู่สักกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะคะเพราะอย่าง Ayutthaya เนี่ยนะคะตอนแรกกะว่าจะทำทำแบบแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็เสร็จ เล่นไปสักเกือบสองปีนะคะทุกคน ทำเป็นเล่นไป เอ๊ะจริงๆถ้าถ่ายตรงนี้มันก็จะย้อนแสงเนอะกี้ต้องไปยืนตรงนี้นั่งตรงนี้นะคะแล้วถึงจะถ่ายแบบไม่ย้อนแสงได้ ไปค่ะทุกคน กี่นาทีแล้วเนี่ย ห้านาทีแล้วนะคะไม่ไม่เกินสิบห้านาทีหรอกค่ะถ้าอัดคลิปก็จะไม่เกินสิบห้านาทีนะคะทุกคน ไป เดินเลาะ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 เหมือนคนไม่มีตังค์ซื้อบัตรอะ <laughs> นึกออกไหมค่าบัตรก็แค่สิบบาทเองนะคะเดินเลาะเหมือนคนไม่มีตังค์จ่ายค่าบัตรอะประมาณเนี้ยไม่หรอกค่ะคือไม่เข้าก็คือไม่เข้านะคะ คนเยอะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราก็ไปวัดมหาธาตุกันหลายรอบโอ้โห บ่อยจนไม่รู้จะบ่อยยังไงแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือแบบถือโอกาสมาเดินพักผ่อนเฉยๆ เมื่อกี้ก็จะกลับแล้วนะคะ พยายามจะลดการลงมานะคะ ก็คือปกติเคยมาทุกวันใช่ไหม จะเปลี่ยนเป็นวันเว้นวัน นะคะ แล้วก็จนถึงขนาดว่าอาจจะอาทิตย์หนึ่งสักสองครั้งก็พอนะคะ เพราะว่า คือต้องหาข้อมูลใหม่ๆมากมายก่ายกองค่ะทุกคนนะคะ คือพอเราทำเรื่อง Ayutthaya เสร็จแล้วเนี่ยก็ มันก็จะต้องหาข้อมูลในเรื่องราวของจังหวัดอื่นๆที่เราจะต้องไปกันด้วยนะคะ ต้องใช้เวลาจริงจังอยู่กับมันนะคะ ไม่ใช่แบบเลื่อยเปื่อยเฉยแฉะบางทีมันก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรประมาณนี้นะคะ เจดีย์ที่วัดมหาธาตุเนี่ยนะคะ ทุกคนยอดมันไม่มีแล้วแหละนะคะ ยอดไม่มีแล้วแต่ว่า เราพอจะเห็นร่องรอยได้ว่าตอนที่มันเคยสมบูรณ์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงก็ขึ้นไปดูที่พิพิธภัณฑ์แต่ตอนนี้พิพิธภัณฑ์ปิด แต่โชคดีตอนที่พิพิธภัณฑ์เปิดเนี่ยนะคะกี้ถ่ายภาพไว้หนำใจหมดแล้วนะคะ งานมรดกโลกปีนี้เขาประกาศออกไปแล้วนี่เขาสิ้นปีใช่ไหมปลายปีเนาะ ก็ต้องรอลุ้นค่ะว่าน้ำจะท่วมไปถึงไหนยังไงบ้างนะคะถ้าน้ำท่วมเยอะก็ไม่ ก็คงจะต้องเลื่อนในการจัด ทุกคนเห็นเจดีย์ไหมอันนี้คือเจดีย์ที่วัดมหาธาตุพระปางประธานของเรานะคะที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะแต่ปัจจุบันนี้ พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยได้อัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ในตอนนี้เนี่ยทั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาและพิพิธพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติวังจันทร์เกษมปิดปรับปรุงชั่วคราวทั้งสองที่เลยนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเวลาไปดูเนี่ยต้องสูดเอาวะ สูดเอาวะ <laughs> เยอะๆนะคะเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอเราก็ถ่ายภาพไว้เยอะๆแต่กี้ถ่ายไว้จนหนำใจไปหมดแล้วนะคะเพราะไปบ่อยเราก็เลยค่อนข้างที่จะมีข้อมูลนะคะว่าเราจะดูเรื่องอะไรหรือว่าสนใจเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ จะดีเหมือนถูกขังเลยนะทุกคนเนอะ <laughs> น่าสงสารจังเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีตังค่าเข้า <laughs> ไม่ได้ค่ะทุกคนได้ขืนเข้าไปแล้วลองงานก็เขาเรียกว่างานใหญ่นะคะงานใหญ่จริงๆค่ะ ถ่ายไว้ถ่ายไว้นะคะ เอ้ยยูเขาไม่ให้ยูขึ้นไปบนอโกด้านะ ยูขึ้นไปบนอโกด้าได้ไงเนี่ย กี้พูดคนเดียวนะไม่ต้องสนใจกี้หรอก <laughs> อย่างที่บอกนะคะคือเวลามาเที่ยวเนี่ยนะคะพักหลังๆกี้เริ่มจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างว่า เราไม่ต้องสนใจนะคะว่าคนอื่นจะทำอะไร แต่เราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะคะ นี่แหละสิ่งหนึ่งที่กี้จะทำได้คือการ ดูแลมันก็คือการเก็บภาพ ที่มันอัปเดตที่สุดอะ อย่าเรียกว่าอัปเดตที่สุดเลย เก็บภาพความเก่าที่สุดเท่าที่กี้จะทำได้ นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันก็มีการเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาแหละค่ะทุกคนโบราณสถานนะคะ อันนี้คือวิหารแกลบเล็กน้อยที่อยู่ตรงนี้นะคะหรือว่าเรียกว่า small วิหารนั่นเองนะคะ มีความสมบูรณ์ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ไปเลย เห็นไหมคะนักท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นเจดีย์องค์นี้ไหมคะ เนี่ยค่ะ เจดีย์องค์นี้แหละเขาบอกว่าเป็นเจดีย์ที่เป็นบ่อกเกิดของการที่ พี่โจรอะมาขุด เนี่ยค่ะ ทุกคนนึกภาพออกใช่ป่ะ เจดีย์องค์นี้สมมติถ้าเกิดเราเข้ามาจากทางด้านหน้าใช่ป่ะเลี้ยวมามันจะผ่านไอ้เจดีย์คู่ก่อนเอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้มันใช่หนึ่งในเจดีย์คู่หรือเปล่าวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกี้ไม่มั่นใจนะ อ่าใช่ใช่ใช่ทุกคนมันเป็นจุดที่เจดีย์มันคู่กันอะทุกคนจำได้ป่ะ คล้ายๆเหมือนไอ้นี่เลยอะเฮ้ยไม่ใช่ทุกคนมันมีเจดีย์คู่หนึ่งเอ้ยเดี๋ยวนะใช่ป่าวะอ๋อใช่ใช่ใช่ สับสนนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเขาไม่ได้เข้าไปข้างในเนี่ยบางทีมองข้างนอกอะบางทีเจดีย์มันซ้อนเจดีย์นะคะทุกคน นะ เละตุ้มเป๊ะนะคะ ใครไม่รู้นึกว่าดิฉันมาไถนานะคะเนี่ยดู พอฝนตกทีไรก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทีนะคะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายได้แป๊บหนึ่งเนี่ยค่ะทุกคนใช่จริงๆด้วย ทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นจุดที่เป็นเจดีย์ที่มันคู่กันไออันนั้นกับอันนี้ถูกปะ เห็นไหมคะคู่กัน เห็นไหมคะคือตอนแรกที่ไม่มั่นใจไงเพราะว่านึกว่าข้างหลังเจดีย์อันนี้มันมีคู่หนึ่งแต่ลืมไปว่าไอ้คู่นี้แหละมันคือคู่ที่มัน เอ่อไม่ได้เสมอกันอะคือไม่ได้เป็นองค์ที่เท่ากันแต่ทีนี้ว่าเวลาเราเดินไปผ่านไปตรงนั้นใกล้ๆใช่ไหมคะถ้าเราไม่มองความสูงอะมันก็จะเหมือนกับเป็นช่องของเจดีย์คู่กันเหมือนตึกทวินที่ ที่ไหนนะสิงคโปร์ปะ ใช่ไหมตึกที่สิงคโปร์อะที่มันเป็น เขาเรียกเป็นเอ่อตึกคู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่นั้นเขาเป็นตึกนะแต่นี้เราก็เปรียบเทียบให้ดูเฉยๆว่ามันคือความเป็นเจดีย์ที่มันคู่กันใครไปใครมาเนี่ยนอกจากเขาจะไปถ่ายตรงบริเวณตรงเศียรพระแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะไปถ่ายตรงบริเวณจุดนี้แหละ นะคะทุกคนเห็นไหมล่ะมีคนยืนเข้าออกตรงนั้นตลอดเวลาเลย นะคะแล้วก็เจดีย์องค์นี้แหละทุกคนเห็นนิ้วกี้ป่ะเมื่อกี้ตอนที่เราเดินผ่านมาใช่ป่ะเรามองผ่านวิหารนี้ขึ้นไปเราก็จะเห็นเจดีย์องค์นั้นใช่ป่ะถ้าเรายืนตรงนี้เราก็จะเห็นเจดีย์องค์นี้องค์นี้แหละที่เขาบอกว่าโดนขุดองค์แรกของวัดมหาธาตุเลยแล้วทีนี้พอขุดองค์แรกปั๊บเนี่ยใช่ไหมคะพี่โจรแกก็ลามปามไป ไปถึงเจดีย์องค์ใหญ่ เดชบุญนะคะทุกคนขุดลงไปกี่ชั้นกี่ชั้นก็คงได้แต่พวกพระเครื่องไปนะคะเพราะว่า พระบรมสารีริกธาตุแน่นอนอยู่แล้วค่ะมันก็ต้องมีการ เอ่อก่อทับด้วยพวกพระพุทธรูปสำคัญสำคัญเพราะพระพุทธพระบรมสารีริกธาตุนี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญแล้วนะคะทุกคนเขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของพุทธเจ้าไงเป็นเป็นเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของพุทธเจ้ากี้ไม่แน่ใจว่าที่นี่มันเป็นอะไรนะเข้าใจใช่ไหมคะอย่างบางที่เนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นพระทน เป็นเขี้ยวเป็นผมอะไรเงี้ยแต่ไม่แน่ใจว่าที่วัดมหาธาตุเนี่ยที่ประดิษฐานอยู่ในเจดีย์อันเนี้ยเป็นพระบรมสารีริกธาตุเป็นส่วนไหนเป็นกระดูกหรือเป็นไอ้เป็นอัฐิหรือเป็นอะไรชิ้นไหนไม่แน่ใจนะจริงๆกี้อาจจะเคยพูดไปแล้วแหละแต่ว่าพอนานๆเข้ากี้ก็จำไม่ได้แล้วก็ไม่อยากพูด